บรรดาเยาวชนเกือบ หนึ่งร้อย คนร่วมกิจกรรมพัฒนาศักยภาพกีฬาว่ายน้ำภาคกลางหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการต่อยอดสู่ทีมชาติไทยในอนาคตค่ะ พาไปที่ศูนย์กีฬาทางน้ำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตที่จังหวัดปทุมธานีค่ะนายธนาวิทย์โถสกุลเลขาธิการสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนภาคกลางหนึ่งโดยมีนายธนกรเนื่องคำมาประธานภาคกีฬาว่ายน้ำภาคที่หนึ่งเข้าร่วมในพิธีนะคะแล้วก็มีน้องๆเยาวชนเข้าร่วมคับคั่งเลยทีเดียว วัตถุประสงค์ของโครงการนี้จัดขึ้นมาเพื่อให้นักกีฬาได้มีการเชื่อมสัมพันธไมตรีต่อกันได้พัฒนาศักยภาพในระดับยุวชนก้าวสู่ระดับเยาวชนและต่อยอดไปสู่การเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในอนาคตบรรดาน้องๆจะได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆจากรุ่นพี่ทีมชาติทั้งอดีตและปัจจุบันรวมไปถึงผู้ปกครองด้วยค่ะได้มีการเชิญนักจิตวิทยาและนักกายภาพมาให้ความรู้เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ตลอดจนบรรดาผู้ฝึกสอนมีนักวิชาการมาอบรมให้ความรู้เช่นกันนะคะในการวางโปรแกรมการฝึกซ้อมต่างๆเพื่อที่ทั้งหมดนี้จะได้พัฒนาควบคู่กันไปอย่างพร้อมกันค่ะ โดยมีนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนจากสโมสรต่างๆในภาคกลางหนึ่งที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือกจากการแข่งขันชิงแชมป์ภาคกลางหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเข้าร่วมแคมป์คราวนี้นะคะ เก้าสิบสอง คนด้วยกันอบรม สาม วันเต็มค่ะระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจนถึง สอง พฤศจิกายนนี้น้องๆจะได้รับความรู้จากวิทยากรเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติมาสอนทักษะเทคนิคในท่าต่างๆพร้อมทั้งได้พบปะรุ่นพี่ทีมชาติเพื่อสร้างแรงบันดาลใจด้วยค่ะ